สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันนี้เราก็จะเป็นสะพานบุญให้พี่ FC นะครับ วันนี้เราก็จะพาแพนเค้กไป ถวายของที่วัดนะครับ แล้วก็ไปบริจาคผงซักฟอกที่หมู่บ้านเด็กมูลนิธิธรรมานุรักษ์นะครับรับนางดีกว่าเรานัดนางไว้ละไปเดี๋ยวนางรอเธอจะใส่ชุดนี้ไปวัดใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ โอเครีบขึ้นรถ เธอต้องไปเปลี่ยนเสื้อนะเธอจะไปใส่ชุดนี้ไปวัดไม่ได้มันโป๊ โอเคไหมเดี๋ยวเราไปจอดหน้าบ้านเดี๋ยวเธอต้องแวะเปลี่ยนเสื้อผ้านะโอเคไหม เนาะ
โอ้ยร้อน
แล้วใส่รองเท้าใหม่ไปด้วยนี่ที่เขาเอาให้ไง โอเคไหมคะเดี๋ยวเราไปจอดหน้าบ้านเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวพานางไปแวะบ้านกันให้นางเปลี่ยนเสื้อก่อน โอ้ยน่ารักวันนี้ใส่แบ็คแมนมา โอเคค่ะโอ้รองเท้าน่ารักไปเราไปวัดกันไปถวายของให้วัดกันไป บอกก่อนวันนี้อาร์มจะพาไปไหนคะ
ไปเถอะ
โอเค
ข้าร้อนเนาะ
โอเควันนี้จะไปถวายของที่วัดแล้วก็ไปบริจาคผงซักฟอกที่หมู่บ้านเด็กแล้วก็ทำมาแล้วก็ปิดประตูใหม่ค่ะ อันนี้เป็นสำนักสงฆ์อยู่หลังบ้านพักเรานะครับ โอ้ ไม่หมดกัดยกของได้ไหม หนักนะ
หนักไปไหนวะ
เราเดี๋ยวเรากับเธอยกไปคนละลัง โอเค
ลูกแบกไหวเว้ย
แบกไหวไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวเดินไปหาหลวงพ่อเลย
พ่อ พ่อ ไปสักที่ไหนอ่ะ
<laughs> ไปสักที่ไหน
หนาวหลักร้านให้มาหาอูกอะ
อยากจะที่มาหาอุ่นด้วย
ไม่เป็นไร กูข้ามไป
ครับอยู่ซอยหนึ่งครับ วันนี้ก็ FC เขา เป็นสะพานบุญให้ FC ครับเพราะว่าถามว่าแถวบ้านพักมีสำนักสงฆ์ที่ไหนไหมครับก็ เป็นผงซักฟอกครับแล้วก็อันนี้ถวายแทนเนี่ยถวายค่าน้ำค่าไฟให้หลวงพ่อครับถวายปัจจัยให้หลวงพ่อครับ
เออเอาเลย
FC ของแพนเค้กครับมาติดตามเอา
นี่ล่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งใจเย็นโอเค เอารับพรจากหลวงพ่อก่อนยกมือ
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ ขออิทธผล ที่ท่านปรารถ
สวยมากเลย มันเอาขึ้นไปเลย
ก็ถวายให้หลวงพ่อเฟกแล้วนะครับก็จะไปหมู่บ้านเด็กต่อแล้วก็ตามด้วยมูลนิธิธรรมานุรักษ์นะครับใช่ไหมแพนใช่ไหมคะ
โบราณที่ข้าไม่เคยหายตัวน้ำหน่อยหาไม่เจอ
เออ
ถามว่ากูตายยัง โอ้สมองเสื่อมจำใครไม่ได้เลยแกนี่ แกคุยแล้วแหละ
นี่ไงเราต้องตกลงกันก่อนนะว่าถ้าเธอปวดเยี่ยวปวดอะไรเธอต้องบอกเราก่อนโอเคไหม เธอห้ามวิ่งอยู่ๆเธอก็จะวิ่งไปอย่างนั้นไม่ได้โอเคไหมเราตกใจไม่ใช่อะไรหรอกอยู่ๆแบบนางเคยมีประสบการณ์ว่าอยู่ๆนางก็วิ่งไปเลยแล้วก็ใจเสียดิว่านางเป็นอะไรหรือเปล่าว่าอยู่ๆก็วิ่งไปเลยเราคุยตกลงกันก่อนนะโอเคไหม
ไม่มีกันละ
ไม่วิ่งต้องบอกเราก่อนนะโอเคสัญญา
อืม
โอเคโอเคว้าย ไวจริงๆเลยปะ ไปกันเราจะไปหมู่บ้านเด็กต่อนะครับ ว่างเรามีตังค์ก่อนเดี๋ยวเรามาบริจาคเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นะ
ไม่ใช่ที่ไหนคะที่ไหนคะ
ไอติมก๋วยจั๊บ
ไอติม ก๋วยไอ
ยำยำกระดูกปูก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดซีอิ๊ว
เอา เอามาทำเลี้ยงที่นี่เหรอ
ใช่
อ๋อจะเอามาทำเลี้ยงที่นี่เธอเคยทำเหรอ
ฉันชอบทำ
อ๋อชอบทำโอเคเดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวเรามาทำให้กินเนาะ
แล้วแกก็ชอบเล่นบอลเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวเรามาทำให้เขากินเนาะ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นบ้านพักของเด็กของเด็กๆนะครับ
แล้วตัวเองไม่ใช่เด็กหรอ
เอาเราคนแก่แล้วแพนเค้กเธอก็แก่เหมือนเรานะเธอ 36แล้วนะแพนเธอแก่กว่าเราอีก
ว่าไป ตัวเองแก่คนเดียวมันก็ไม่เอาหรอก
เหรอเอาให้เราแก่คนเดียวแล้วเธอไม่ยอมแก่เหรอ
ค่ะข้าสวย
อ๋อยังสวยอยู่
แก่ข้าง
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ อยู่ใน
เด็กเด็ก
หมู่บ้านเด็ก
เด็กเก่งเด็กค่ะ
ตอนนี้พานางเข้าห้องน้ำอยู่กำลังจะไปเดินมอบของนะครับใช่ไหมแพน มอบให้พี่เขาก่อน เดี๋ยวสักครู่ครับ ครับขอบคุณครับ
สาวสวย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนเรียกใหม่ หัวค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ
เอาเป็นเมียก็ได้นะ ตอนให้แก
โอ้ ตอนนี้เราก็บริจาคของผงซักฟอกเสร็จแล้วนะครับเรากำลังจะไปต่ออะไรนะธรรมานุรักษ์นะครับมูลนิธิธรรมานุรักษ์นะครับ
อะไรล็อกก็ได้
ใช่ไหม โอเคไหม
ร้อน
โอเค let's go ร้อนเหรอนั่นแหละมันอบอ้าวเหมือนฝนจะตกแหละ
ร้อน
ครับมูลนิธิธรรมานุรักษ์ นี่มาบริจาคของก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ก็บริจาคเสร็จทั้ง3ที่แล้วครับถวายของที่วัดแล้วก็บริจาคผงซักฟอก หมู่บ้านเด็กแล้วก็มูลนิธิธรรมานุรักษ์ก็เสร็จเรียบร้อยจบไปด้วยดีนะครับใช่ไหมแพน โอเคไหม ครั้งหน้าจะไปไหนคะ
พนา
อ๋อวัดพญานาคเดี๋ยวเราพาไปนะโอเคไหมเดี๋ยวเราให้หาข่าวก่อนว่าที่บางการวัดพญานาคที่ไหนโอเคไหม นางเริ่มงอนแล้วนางเริ่มงอนแล้ว เนี่ยกดไปใหญ่โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย FC ก่อนเร็ว แพน
อ้าวแกไม่เป็นไร
บ๊ายบาย FC ก่อนโอเคค่ะ ไปบ๊ายบายครับขับรถกลับ นี่อ่ะ เอาไปให้แม่นะอันนี้เห็ดโคนให้แม่นึ่งให้กิน เดี๋ยวเสร็จแล้วมาหาเราอยู่ศาลานะเดี๋ยวเรารออยู่ศาลาโอเคไหม
ปากแกนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวเอาลงไปให้เนาะโอเคเอาไปไว้ให้แม่ก่อนค่ะ เดี๋ยวรออยู่ศาลานะ ปิดประตูด้วยค่ะ เบาๆเบาจริงๆปิดไม่สนิทเลย